ไปจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิพาแหวนเพชรไปหาซื้ออุปกรณ์ทำครัวของนางก่อนยังบ่ครบเด้พี่น้อง นี่ว่าสิอันนี้ไว้นี่ก่อนแน่ว่าสิกักไว้ก่อนแน่ก็บ่ได้แล้วล่ะ เปิดห้านมากะหัวเตาแก๊สนี่คือหัวเตาแก๊สเลือกก่อนตอนแรกอื้อคิดว่าสิเอาหัวเดียวบ่แพงดอกติเพิ่นว่าไปฮอดซะแล้วมันบ่แม่นซะแล้ว ตีไปสองหัวพุ่นนะหนักว่าซั่นหัวเดียวก็บ่เอายืนคัดอยู่คือเด็กน้อยแหละพี่น้องบ่เขาสิเอาสองหัวเขาสิเอาสองหัวซะมาฮอดห้องแล้วก็สิทำการแกะประกอบสายให้นางซั่นตัว นี่สิเฮ็ดเป็นบ่บาดนี้เอางมงมซาวๆงมงมซาวๆคนขายว่าหัวตั้งหม้อมันจะอยู่ข้างล่างนะครับว่าซั่นเดี๋ยวกลัวแบบว่าลูกค้าเปิดมาแล้วหาไม่เจอเดี๋ยวจะโทรมาถามอีกว่าซ่าคันเขาบ่บอกก็สิหาบ่เห็นดีๆแหละเอาไปติดไว้ข้างล่างเนาะก็สิว่าเอ้าเขาบ่แถมนะตั้งหม้อบ่เถอะก็สิว่า อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการใส่สายประกอบสายซื้อทุกอย่างเด้อนี่พี่น้องเทิงหัวเตาแก๊สเทิงสายแก๊สเทิงวาล์วแก๊สเทิงถังแก๊สไว้แต่เมื่อยเนาะอันนี้ก็สิเป็นว่าสิ้นสุดท้ายแล้วล่ะ แต่ว่าบ่บ่ท้ายสุดดอกอาจจะมีอีกอยู่ข่อยว่าอีกบ่โดนรอติดตามด้วยพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ จัดครัวดีๆก่อนสิมารีวิวให้เบิ่งนี่สวยบ่คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องนี่งามบ่โอเคบ่ถูกใจนางคัก
จะเป็นหัวอินฟราเรดประหยัดแก๊สเขาบอก อันนี้หัวธรรมดา มาเราจะมาทำการเปิดนะคะ
อืมไฟแรงค่ะไฟแรงไปสองอันเลยโอ้โหถ้ามันมันร้อนมันจะแดงเนาะมันบอกขอจบการรีวิวแค่นี้นะคะ น่าจะครบแล้วค่ะ